บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ
สินค้าคุณภาพจากชุมชน
สินค้าประชารัฐ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เยี่ยมชมสินค้ากลุ่มจังหวัดและสินค้าประชารัฐ ภายใต้ชื่องาน Thailand Best Local Product สุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทย หาได้ในที่เดียว โดยร้านค้าชุมชนจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศนำสินค้ามาร่วมจัดแสดง และจำหน่ายหลากหลายประเภท แบบครบจบที่งานเดียว
งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยถือว่าเป็นงานสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดที่อยู่ติดกับทำเนียบรัฐบาลนะคะ ก็มีท่านนายกท่านรัฐมนตรีเนี่ยมาเดินกันมากมาย ก็เป็นโอกาสที่จะประชาสัมพันธ์งานของประชารัฐได้ดีนะคะ งานนี้เนี่ยเราก็เอาของมาครบทั้ง 4 หมวดหมู่ที่ชุมชนสามารถผลิตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้า เรื่องของจักสานนะคะ อาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆ ก็มาอยู่ที่นี่รวมกันหมดค่ะ
เพื่อเป็นการเชื่อมโยงด้านการตลาดจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรง และเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดำเนินงานของคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ โดยให้ชุมชนเป็นตัวตั้ง พร้อมมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน
สุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทยหาได้ในที่เดียวค่ะ
ไทยเบฟร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อความก้าวหน้าที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน